สวัสดีครับพี่น้องครับผมนี่ครับ มาพอไอ้ ช่องของเราอีกแล้วเนาะครับเนาะ วันนี้เราก็สิได้พาน้ำอ้อย ไปถูจักหน่อยเด้อครับผม นี่เนาะครับเนาะหลังจากที่เราพาเพิ่นส่งมาแล้วเนาะครับ มาเบิ่งครับผม ประเทศเราก็สิได้ ผูกน้ำอ้อยไว้นะครับคุณเบิ่งได้ขาบไม้ยังครับคุณ
เอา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 
คุณครับ
เอา
น้ำอ้อยเท้าถาบ่ไหวแล้ว เอาเร็วเร็ว
ดู ดูดู
ยาน้ำเอาสาดเลย
มามามา
น้ำอ้อยของเราประตูครับยาน้ำครับ นี่ครับผม ไอ้ประเทศอาบน้ำให้แล้วครับเนาะ
จังสี่ละ เฮ้ยมา ดูดู
น้ำอ้อยของเรากำลังตื่นกินอยู่ครับผมยังบ่ทันได้ บ่เคยออกมาพอหม้องนี้นะครับผมเดี๋ยวอีกหน่อยก็ เริ่มสิบรรเลงแล้วครับผมพี่น้อง นี่ครับ เอาแล้วครับผมนี่ครับ เออ บ่คันได้เยอะทั่วไปยัง ตัวเพ่งเขาก็เลย เริ่มสาดน้ำใส่แล้วครับผม น้ำจะขาดทิศน้ำจะขาดน้ำเข้าไปทิศ นี่ครับผมพี่น้อง ส่วนครับไปคนสาดน้ำไหมครับพี่น้อง นี่ครับผมเอาแล้วครับ เขาก็จะปลูกโซ่เพิ่นไว้น้ำด้วยครับกันเพิ่นเลนเพิ่นแล้วก็ที่ได้ย่านเพิ่นเลนนี้นะครับพี่น้อง
ดูเว้ย เฮ้ย อู้ เอ๊ะอีน่าเยอะ
ครับเบิ่งน้ำอ้อยเฮาสิไปไสเด้อครับพี่น้อง
ทูทูเฮ้ย เออประตูเด้อมือล้างเข้าข้ามาเด้อ
ครับคาบขี้ตมคาบอิหยังก็สิเริ่มสิออกนี่แหละครับขี้ไคลครับพี่น้อง
เฮ้ย ทู เฮ้ย โอ้ยทูทู เฮ้ย
ครับยามเราอยากถูก็บ่อยากถู ยามนั้นก็พากันถูเสาเล่นอยู่ครับพี่น้อง
ทู เฮ้ยมันดิ้นไง ฮะ
เออเอาอาบให้ร้อนๆก็ได้ดอก อยากกลับบ้านครับ
ทูไป เฮ้ยทูทูเฮ้ย ทูมัน โอ้ยสำอางซะเนาะเฮ้ยทู เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยบ่อยากเหยียบน้ำพี่น้อง
นะครับ
พี่น้องเอ้ยพี่น้องสร้างสำอาง
น้ำอ้อยเขาบ่อยากเหยียบน้ำครับผมพี่น้อง
ไปอ่ะใช่ไป
พูดครับเบิ่งสิปีนกกไม้แล้วครับผม
เอ๊ะ แสดงแล้วแสดงแล้ว แสดงแล้ว แสดงแล้ว แล้วมีล้างเขาได้มาแล้วมีล้างเขาได้มาแล้ว เออเออ ถูไปแห้งไปเป็นหยัง เออถูเลย
อืมครับเริ่มเล่นแล้วได้ครับบ้านพี่น้อง
ไปขั้นบ่บ่กลัว อ่าบ่ถูก็สิพากลับบ้านแล้วทีนี้
ครับคอนเทนต์ของเราก็สิพากลับบ้านแล้วก็เริ่มสิค่ำแล้วเนาะครับเนาะพี่น้อง อาบน้ำให้ก็สิพาเขานอนครับ
ไป สร้าง ถูอย่าถู
ไปแล้วครับผมพี่น้อง จากที่ถูแล้วแล้วเนาะคอนเทนต์ก็สิพากลับบ้าน นี่ครับพี่น้องเขาก็ เทนเขาก็ได้ พาน้ำอ้อยของเขาออกมาถึง หม่องอันนี้แล้วครับเนาะ ที่เขากำลังผูกน้ำอ้อยเนาะครับเนาะพี่น้อง นี่ครับเป็นบรรยากาศครับพี่น้องครับอยู่ในสมุนครับ
เห็นไหม
คนเมือง พามาเบิ่งเสียมสันของเราครับหลังจากที่มาจากงาน งานบวชของ ควร เสือเนาะครับเนาะพี่น้องก็จะเป็นพระแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับ ไล่กันสิ อันนี้จักน้อยครับผม พี่เขาก็จัดเต็มเลยครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามช่องพลายบุญส่งน้องธันวาด้วยครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับการกดไลค์กด ซับสไครบ์ของพี่น้องนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง นี่ครับวิธีการของเราก็สิได้ใส่ สองขานี่ก็ยามเว้นเราก็สิได้อันนี้ในจักหน่อยเนาะ ก็บ่แม่นว่าการอันนี้นี่เพราะว่ายามบรรลุผลขาดยามค่ำยามคืนก็ ต่างอยู่นี่ก็หลายครับพี่น้องเราต้องเซฟ จะได้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับพี่น้อง แต่คอนเทนต์ หาขอคิดแบบ จักหน่อยให้พี่น้องฟังจักหน่อยครับผม
โอ้ยขอกินอีกแล้ว
ขอคิดเอาเอาจักหน่อยเลย นะ
อย่างง้อครับเนาะ อยู่ยังไงให้มีความสุข
อันนั้นนี่เล่นแล้วครับ นี่ครับผมเดี๋ยวให้คอนเทนต์ฝากขอคิดดีๆให้พี่น้องจักหน่อยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู่งานอยู่ทางไกลนะครับเนาะเอา
สู้ๆนะครับเนาะ
ครับผม
ยามหมดกำลังใจยามเหนื่อย ยามท้อยามบ่ไหวก็เปลี่ยนยามใหม่นะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ